ช่วงที่ 2 ไข่นุ้ยคุ้ยข่าว ชุมทางแห่งการเรียนรู้
กล้าจะกล้าแกล้วและแคล้วคล่อง กล้าตามคลองคุณธรรมนำฟ้าใส กล้าคิดกล้านำด้วยน้ำใจ กล้าทำดีได้ด้วยหมู่ชน กล้าอาสาทำงานสารใจพ่อ กล้าก่อจิตสำนึกไฟฝึกฝน กล้าแผ่นดินจะแตกหนอ ก่อกมล ถวายภูมิพลผนวกพลังทั้งปัตตภียนเมืองศิลป์แผ่นดินมีกล้า คือชื่อตอนรายการไข่นุ้ยคุ้ยข่าวครับ เรียกว่าวันนี้พบครู ที่ดูแล้วก็ไม่แกร่งจนเกินไปครับพอเห็นทหารคิดถึงความแกร่งของความเข้มข้นแต่พอเห็นพระคิดถึงความนิ่มนวล แต่ทั้งครูที่เป็นทหารทั้งครูที่เป็นพระมอบปัญญาเป็นอาวุธครับ ต้นกล้าทุกต้นวันนี้ได้รับน้ำ เหมือนน้ำทิพย์รินหลังครับ บางครั้งก็เป็นหยาดเหงื่อบางครั้งก็เป็นเปื้อนด้วยน้ำตา แต่เป็นน้ำตาที่ปิติครับเป็นน้ำตาที่มีความสุข ไข่นุ้ยคุ้ยข่าวอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นการบ่มเพาะต้นกล้าที่ไหนครับคุณครูครับ ผมอยากจะไปทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานถ้าทราบข่าวและวันนี้ปวารณาตัวที่จะตามไป แม้จะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะไปท่านครับ
ครับ
เพราะผมเชื่อในอานิสงส์ของต้นกล้าในแผ่นดินวันนี้ คุณครูนะครับ คุณครูพันโท สิทธิชัยมากกุญชร ท่านมีความคาดหวังในต้นกล้าเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
ได้ครับ ประการแรกแก้ข่าวนิดหนึ่งนะแก้ข่าวนิดหนึ่งในจุดของ ตำแหน่งผมเองเนี่ยนะครับก็คือตัวผมเองเนี่ยพันเอกสิทธิชัยมากกุญชรนะครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกอง
ครับผม
หนึ่งสอง
ประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหาร
ครับ
นะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยโฆษกกองทัพไทย
หนึ่งสอง
นะครับในความรู้สึกของผมเนี่ยในจุดของกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าเกิดเราพูดไปแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
เราภูมิใจในตัวเยาวชนต้นกล้า
อืม
นะครับเพราะเราก็ถือว่าในจุดของเด็กเยาวชนในปัจจุบันนี้
ครับ
ในอนาคตถือว่าเป็นกำลังหลักของชาตินะครับถ้าเกิดในปัจจุบันนี้เนี่ยเยาวชนพวกนี้ได้บ่มเพาะ
นั่น
หนึ่งสอง
จิตใจนะครับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็รู้ดีรู้ชอบในจุดต่างๆเนี่ยโดยพระอาจารย์
หนึ่งสอง
อืม
นะครับโดยพระอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ขัดเกลา
อืม
แล้วก็รวมถึงระดับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหรือสถานศึกษา
ครับ
เขตการศึกษาเนี่ยให้ความร่วมมือทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยเราพูดเลยว่า
ครับ
เรายินดีในลักษณะของการสร้างเครือข่ายหรือยินดีในลักษณะของการหางบประมาณในการที่จะสนับสนุน
อืม
นะครับในจุดของโครงการ
ครับ ครับ
แล้วก็ในจุดของพระอาจารย์เองเนี่ยอย่างที่ ผมอาจจะเรียนคร่าวๆไปกับทางด้านเด็กกันนะครับถือว่าเป็นพระวิทยากรของกองทัพธรรมกองทัพไทยนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
เข้าอบรมในโครงการของเราที่ว่าเราได้จัดฝึกอบรมมาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็โครงการกล้าแผ่นดินเนี่ย ตามที่ผมได้รับผิดชอบนะครับเป็นผู้รับผิดชอบของโครงการเนี่ยก็คือประมาณ 2-3 ปีนะครับเราก็ขยายเครือข่ายได้มากทีเดียวแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับในสมัยของพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะครับเราก็เคยรวมพลังของกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับแล้วก็ในสมัยนี้ทางด้านท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับพลเอกทรงกิติจักรบาทเนี่ยท่านก็ให้การสนับสนุนโดยตลอดนะครับแล้วก็ ดูแลในจุดของงบประมาณนะครับในการที่จะสร้างเครือข่ายต่อไปแล้วก็ดูเหมือนว่าในปีนี้เนี่ยก็คือเราจะไปจบปีงบประมาณของโครงการกล้าแผ่นดินของเราเนี่ยก็คือประมาณเดือนสิงหานะครับเราก็จะเป็นการรวมพลังใหญ่เหมือนกันนะครับที่ว่า คิดว่าที่จะน่าจะเป็นที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธ นะครับก็คือรวมทั่วประเทศแล้วก็ตามที่ผมได้ยินนะครับ จากนโยบายของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงนะครับแล้วก็ทางด้านท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารของผมเองเนี่ยก็คือพลโทสุรัตน์วรลักษณ์เนี่ยท่านก็บอกว่าโครงการนี้คงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ในปีงบประมาณ 53เนี่ยก็ยังมีสนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่า ต้องสร้างเครือข่ายให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเด็กในวันนี้เนี่ยคือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับ
ครับนี่คือพันเอกสิทธิชัยมากกุญชรนะครับที่ถือว่าน้องๆได้รับโอกาสเป็นบุญอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ครับที่ช้างเผือกเชือกงามแห่งกองทัพไทยท่านนี้ได้มาเป็นครูให้กับน้องๆว่ากันว่าอาวุธที่ยิ่งใหญ่และมีพลานุภาพที่ มโหฬารครับไพศาลยิ่งกว่า F-16 ยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์คือการระเบิดออกมาจากปัญญาครับเพราะฉะนั้นวันนี้กองทัพธรรม มีอะไรเป็นอาวุธครับพระคุณเจ้าครับช่วยบอกเป็นอานิสงส์นิดหนึ่งว่าการเดินทางมาวันนี้ของการเพาะบ่มต้นกล้าใหม่เนี่ยนะครับถูกทางหรือผิดอย่างไรครับพระคุณเจ้าครับ
ก็ถูกทางแล้วถูกทางแล้วที่กองทัพธรรม
ครับ
ได้จัดโครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงที่จัดที่การจัดคือว่าโครงการนี้ก็คือโครงการกล้าแผ่นดินเนี่ยมีทั้งหมด9กล้าด้วยกัน หมด9นี้ก็คือกิจกรรมนี้ก็คือกล้าคุณธรรม รุ่นที่106ก็คือรุ่นที่ 106 106ที่ทำมาแล้วก็คือรุ่นมาก็ทุกรุ่นก็ประสบความสำเร็จแล้วก็รุ่นนี้ที่106ก็ประสบความสำเร็จถึง
ครับ
80% ด้วยกัน
บ้านเมืองที่กำลังส่อค้าว่าจะมีวิกฤตจนกระทั่งหลายคนค่อนข้างจะสับสนนะครับมันเป็นมลภาวะสิ่งแวดล้อมที่ ก่อให้เกิดวิตกจริตนะครับการที่เยาวชนได้มาอบรมนะครับมันจะเป็นพลังในการสร้างความสงบสุขในชุมชนและสังคมไทยได้มากน้อยแค่ไหนพระคุณเจ้าครับ
ก็สังคมไทยที่เราจะสอนไปก็คือความสามัคคี
ครับ
ความสามัคคีของความรักดองตอนนี้ก็คือไปไหนเนี่ยอาตมาเคยอาจไปค่ายอาสาเมื่อตอนวันที่20 เมษายนถึงวันที่30 เมษายนก็ไปที่ จังหวัดเริ่มตั้งแต่จังหวัดพะเยาไปถึงเชียงรายไปดอยแม่สลอง
ครับ
ก็มีก็คือไปใส่เสื้อสีฟ้าเดี๋ยวนี้คนเราใส่เสื้อสีไหนเนี่ยมันจะอันตรายมากๆเช่นใส่เสื้อสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองเสื้อสีฟ้าบางทีเขาจะมาดักถามว่าคุณมาทำอะไรกัน เลยอาตมาก็บอกว่าลูกเอ้ยไปบอกเขาที่ว่าเรามาทำอะไรมาทำประโยชน์เพื่ออะไรกันนี่ก็คือการแตกแยกกันของเราเดี๋ยวนี้การแตกแยกกันแต่ละสีมีอันตรายมากมาย
มิจฉาทิฏฐิ
มีฉาทิฏฐิมีฐานทิฏฐิมากมาย